เริ่มต้นเฮสกา วันนี้เด็กๆจะมาตามหาอุลตร้าแมนกันนะครับ ของเล่นเริ่มต้นแล้วครับ มาชาวจำได้ไหม เมื่อคืนเรามาหา อุลตร้าแมนตัวแรก อันนี้เป็นอุลตร้าแมนล้างก่อนครับล้างก่อนครับ
ล้างนะ
ล้างด้านนี้ครับ
เฮ้ย
ตัวที่หนึ่งเจอแล้วนะครับ ต่อไป อยู่ไหนครับ
โอ้ ตัวที่สอง
ตัวที่สอง เดี๋ยวรีบกันครับตัวที่สองโอ้นี่คือ อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนซีโร่ ค่อยๆครับ
เอาน้ำก่อน
เตอร์ต่อไปครับ ต่อไปเราจะไปหาอีกเราจะเจออีกไหม
โอ้
ทีละคนครับทีละคนเอาตรงไหนครับ เอาชี้ตรงนี้มีอะไรครับมาแก้ว เอาตรงนี้ก่อน โอ้ตรงนั้นครับอยู่ตรงกระถาง ล้างก่อนล้างก่อน
โอ้นี่
ต่อมาครับสังเกตไหมครับ โอ้บับเบิลบีโชว์หน่อยโชว์หน่อย มาเชลโชว์บับเบิลบีหน่อยครับ เย่เร็วจังดูไม่ทันต่อมาอันนี้หาย ตรงพุ่มนี้มีอะไร โอ้โห
โอ้
ต่อไปครับ
โอ้
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งหยิบอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงนี้เอาให้โชว์ก่อนโชว์ก่อนมันคือตัวอะไรมองไม่เห็นอุลตร้าแมนชัดๆหน่อยครับ ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ หันหน้ามาก่อน หน้าอุลตร้าแมนเซเว่นนะครับ นะฮะแล้วก็นี้ให้ดูนะมีคุณตาอยู่ด้วยนะครับอย่าเพิ่งนะครับทีละคนด้านไหน เอานี้ก่อนหาเชลเขาไปท่านนู้นอ่ะโอ้ ในนี้มีอะไร ซ่อนอยู่
ว้าว
โอ
ว้าว
้ บราดัน ล้างน้ำก่อน
โอ้
ออกมามีไหมครับ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งครับดูก่อนอยู่ตรงไหนเราหยิบช้าๆโอ้หลบอยู่ตรงนี้อินเซปติคอน ล้างเลยครับ เช้าอย่าเพิ่งครับรอแป๊บนึง ล้างก่อนโชว์หน่อยชี้โชว์หน่อย อินเซปติคอนเฮ้ยนี่มันออปติมัสป่ะครับ
ได้
อ๋อตาแดงนะเอาต่อไปเมื่อกี้เอามาจากไหนชาวใส่เข้าไปก่อนดูไม่ทัน ดูไม่ทัน เมื่อกี้เหมือนจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับแล้วชาวก็เอามือออกมาแล้วชาวก็หยิบเจออุลตร้าแมนเอ ครบยังครับทุกตัว ครบยังครับ ครบทุกตัวยังครับ
โอ้
โอ้ตัวนี้คืออุลตร้าแมนครบแล้วทุกคน โชว์ของเล่นหน่อยครับ ไว้เรามาเล่นกันสนุกอีกนะในช่วงโควิดไปไหนไม่ได้ก็เล่นเกมหาอุลตร้าแมนที่บ้าน โอเค คลิปนี้บ๊ายบาย